โอเค สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิป Preview งานของ week ที่สามนะครับวิชา ทรีดี Animation นะครับผมสำหรับ week นี้ครับ key หลักหรือว่า point ของ week นี้คือการเรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า constrain parent point orient แล้วก็ scale ครับ แล้วก็ใช้ตัว deform nonlinear squash ในการทำให้บอลเนี่ยยืดได้หดได้ในตอนที่เขาตกจากที่สูงนะครับ งานใน week นี้น่าจะคล้ายกับ week แรกเลย แต่ว่าจะเพิ่มเติมขึ้นมาก็ตรงที่เราทำให้ช่วงที่บอลเนี่ยมีอัตราเร่งที่สูงขึ้นนะครับหรือว่าตอนที่ตกจากที่สูงลงมาที่ต่ำเนี่ยอัตราเร่งของเขาเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นเมื่อถึงจุดหนึงนะครับบอลหรือว่าภาพที่เรามองเห็นบอลเนี่ยจะเกิดการยืดออกนะครับเขาเรียกว่าเทคนิคทางด้านงานแอนิเมชันก็คือช่วงที่อยู่ในจังหวะเนี้ยบอลก็จะค่อยๆยืดตัวออกแบบนี้นะครับแล้วตอนที่เขาตกกระทบลงพื้นเนี่ยบอลก็จะบี้ลงแล้วก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับตอนช่วงที่เขาพุ่งขึ้นเนี่ยบอลก็จะภาพเนี่ยที่เรามองเห็นบอลเนี่ยจะโดนยืดออกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อแสดงให้เห็นถึงว่าเออบอลเนี่ยมันกำลังพุ่งไปข้างหน้าด้วยความรวดเร็วนะซึ่งเราก็ใช้การยืดแล้วก็หดของบอลนะครับโดยใช้เครื่องมือที่อยู่ในหมวด deform แล้วก็ nonlinear squash มาช่วยทำให้บอลยืดขึ้นยืดลงยืดยืดขึ้นแล้วก็หดลงได้นะครับตอนที่เขายืดออกมาแล้วก็โดนบี้เข้าไป โดยที่เครื่องมือตัวนี้ครับเราก็จะเชื่อมโยงเขาเข้ากับตัว controller ซึ่งตัว controller เราก็ตั้งชื่อเขาว่า controller squash นะครับโดยที่เราเอาเขาเข้ามารวมกันโดยการใช้ตัว node editor นะครับในการดึง input factor เขานะครับ input factor ในตัว deform nonlinear นะครับนี่ตรงนี้นะครับ factor นะครับที่มันขึ้นมันยืดขึ้นยืดลงได้นะครับผมใช้ตัวนี้ตัว node editor ดึงค่า factor เข้าไปเชื่อมกับตัว object ที่เราสร้างขึ้นมานะครับก็คือ object controller squash ผ่านตัวเครื่องมือนะครับที่ชื่อว่า set driven key โดยที่เรากำหนดให้ตัว object ที่เป็น controller นะครับเป็น driver ส่วนตัว driven นะครับเราก็ไปหาใน node editor ซึ่งก็คือตัว input factor นะครับที่จะทำให้บอลเนี่ยมันยืดขึ้นแล้วก็หดลงนะครับโอเคพอเรา set driven key เสร็จแล้วนะครับตัวไอ้ controller squash ของเรานะครับผมก็มากำหนด set key ให้ตัวของเขา เวลาที่ scale ของตัวเนี้ยโดนปรับเป็น สอง ก็ยืดขึ้น แล้วหดลงก็ให้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอืมประมาณนี้นะครับผมโอเค แล้วก็ผมได้มีการปรับตัวนี้นะครับให้ limit เอาไว้ ซึ่งก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวเลขนะครับที่โดน limit เอาไว้เนี่ยก็จะไม่มีทางนะครับที่จะต่ำกว่าจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ลบหนึ่งเข้าไปนะครับมันก็จะไม่มีทาง เพราะฉะนั้นตัวบอลของเราก็จะได้ไม่ไม่เกิดการ bug นะครับ ส่วนสีแดงที่เห็นอยู่เนี่ยคือผม keyframe มันเข้าไปแล้วนะครับ ถ้าไม่กดตัว S ก็จะไม่เป็นการบันทึกเวลาที่ผมเลื่อนไทม์ไลน์ในตัวนี้ก็จะไม่เกิดผลกระทบอะไรกับตัวแอนิเมชันที่ผมได้ animate ไปแล้วนะครับ โอเคสำหรับงานวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เปิด Graph Editor ขึ้นมานะครับ เปิด Graph Editor ขึ้นมา แล้วก็เซตค่าต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็เป็นค่าต่างๆที่ผมเซตเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว translate x y นะครับ แกน x ก็คือแกนที่ให้บอลเนี่ยเคลื่อนที่จากตรงนี้นะครับไปตรงนี้ครับ จากด้านซ้ายไปด้านขวานี่เองก็คือเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ส่วนตัว translate แกน y นะครับก็คือเอ่อข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ จากข้างบนลงข้างล่างให้มันเด้งดึงไปมา แล้วก็ตัว rotate นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ผม key ให้เขาหมุนไปเรื่อยๆ แล้วช่วงผมกำหนดความอัตราเร่งของการหมุนของบอลเนี่ยให้ช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็ว แล้วก็ในช่วงหลังๆเนี่ยก็ค่อยๆช้าลงตามลำดับนะครับ คุณก็จะเห็นว่าอัตราเร่งเนี่ยมันค่อยๆ ลดลงนะครับจากตอนแรกเพิ่มขึ้นอ่าตอนแรกหมุนเร็วมากแล้วก็หมุนจะค่อยๆช้าลงเรื่อยๆ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นกำหนดแกนในการ squash นะครับหรือว่าการเด้งเด้งเข้าเด้งออกนะครับก็คือมันก็จะล้อไปกับแกนพวกนี้เลยนะที่ผมใส่กลับไปที่เดิมนะครับคุณก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันก็จะกราฟเนี่ยจะพุ่งสูงขึ้นนะครับหรือว่าบอลเนี่ยโดนบีบให้ยืดออกนะครับแล้วก็โดนบีบให้หดเข้าไปในช่วงจังหวะที่กระทบกับพื้นนะครับดึงแล้วก็ค่อยๆ ดึงแล้วก็ค่อยๆ ดึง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 โอเค ก็ประมาณนี้ครับ โอเค ทีนี้ผมพูดมาเยอะแล้วเรามาดูผลลัพธ์ของงานกันดีกว่าสำหรับงานนี้ผมอาจจะอธิบายเยอะหน่อยเพราะว่าหลายคนอาจจะยังไม่หลายคนที่เรียนนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจคอนเซปต์ของงานตัวนี้ว่าคอนเซปต์ของมันคืออะไรต้องทำอะไรแล้วทำยังไงผมก็เลยอธิบายว่าเราใช้เครื่องมืออะไรบ้างทำยังไงบ้างแล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้โอเคหลังจากที่ผมเซตทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเรามากดเล่นดูผลลัพธ์อ่ะผมก็จะปิดพวกตารางตารางออกไปซะนะครับมาปึ๊บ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 อ่าโอเคคุณจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนที่บอลปล่อยลงมาเนี่ยบอลตกลงมาด้วยอัตราเร่งที่ยังไม่มากแต่จะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามระยะทางที่เขาเคลื่อนที่นะครับพอเขาเคลื่อนที่ไปได้ระยะหนึ่งเขาจะตกลงมาด้วยอัตราเร่งที่สูงมากครับแล้วก็กระทบกับพื้นอย่างจังช่วงที่เขากำลังตกลงมาเนี่ยบอลจะเกิดการยืดตัวนะครับก็คือจริงๆแล้วบอลเนี่ยไม่ได้ยืดออกจริงๆหรอกครับแต่ว่ามันเกิดจากภาพที่เรามองเห็นเนี่ยมันซ้อนทับกันในช่วงเวลาสั้นๆนะครับแล้วก็เด้งขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็มันก็จะ repeat แบบนี้ไปเรื่อยๆแต่จะสังเกตเห็นได้ว่าในครั้งถัดไปที่บอลเด้งขึ้นเนี่ยจะไม่ได้เด้งขึ้นสูงเท่าเดิมนะครับเพราะว่ามีเขาโดนสิ่งที่เรียกว่าแรงโน้มถ่วงแล้วก็ชั้นบรรยากาศนะครับในการต้านตัวเขาไว้นั่นเองอ่ะนี่นะครับ แบบนี้บอลก็จะสังเกตเห็นได้ว่าในครั้งแรกเนี่ยบอลจะโดนบี้ไปเยอะมากตอนที่กระทบกับพื้นแต่ว่าในครั้งถัดๆไปเนี่ยที่แรงส่งมันไม่ได้มากเท่าเดิมเนี่ยบอลก็จะมีการบี้ที่น้อยลงนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นแรงเฉื่อยที่เกิดขึ้น แล้วก็ค่อยๆหมดไป อย่างที่คุณเห็นประมาณนี้ครับผมแล้วแอนิเมชันก็จะวนกลับมาอีกรอบอันนี้ก็เป็นคร่าวๆของงาน Preview ส่วนในคลิป progression หรือว่า process ในการ ทำงานนะครับขั้นตอนในการทำงานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหรือว่าวิธีทำแล้วก็หลักการการใช้งานเครื่องมือต่างๆผมได้พูดอธิบายเอาไว้หมดแล้วนะครับในคลิปขั้นตอนการทำหรือว่า process นั่นเองในคลิป Preview ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ ฟึบฟึบดึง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 ครับผมประมาณนี้